สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone เพราะว่าแอปนี้นะจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย และสามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้ แถมถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้เพชร488 เม็ดสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าชั่วโมงฟรีก็ได้นะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมงทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เหลือเวลาประมาณ1วันนะทางเพจซิมก็จะมีการอัปเดตมาเขาละ ผ่านมาประมาณ 5-6 วันทุกคนพี่สุ่มฮิวได้เพิ่มแค่ เดี๋ยวนะสุ่มฮิวได้เพิ่มแค่1ตัวทุกคนเป็นเจ้าฮิวแคนการูตัวนี้สุ่มได้ในรหัสรองรหัสหลักเงียบกิ๊บบอกเลย <laughs> แทบจะไม่มีวี่แววเลยอะอัปเดตนี้มันริบหรี่นะพี่พูดตรงๆเลยงั้นเดี๋ยววันนี้พี่ลองไปสุ่มในส่วนของกุญแจก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นนะที่หน้าพี่อาจจะไม่ได้แจกฮิวสักตัวเลยอะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่อาจจะAFK สองกุญแจก่อนแล้วกันกุญแจตอนนี้พี่มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ประมาณ 7,000 ดอก เรา AFK ประมาณ10,000 ดอกเลยไหม10,000 ดอกเราขาดประมาณ200 2,500เดี๋ยววันนี้พี่หาซื้อหน่อยแล้วกันอ่ะ ไปที่ที่มันซ่ากันดีกว่าตอนนี้กุญแจราคาตกแฮะเหลือ 7,500 เองอะอ่ะ ไปราคาเท่าไหร่ครับ 8,000เอามา โอเค พี่ขอราคาประมาณสัก 7,000 8,000 แล้วกัน ไม่เกินนี้อันนี้โอ้โห10,000 บายเลยร้านนี้เท่าไหร่ครับ 8,000 อ่ะ300 ดอกจัดมาเลย ครั้งนี้พี่สุ่มไปประมาณ10,000 ดอกถ้าเรารวมจากครั้งที่แล้วก็คือพี่สุ่มไปประมาณ 25,000นะโดนไม่ได้ยุบสักตัวเลยเหรอ ครั้งนี้10,000 ดอกขอสักตัวได้ไหมจะได้แจกอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ 8,000 วู้ 3,000 ดอกพอดีเลยเดี๋ยวนะเราขาดเท่าไหร่อ่ะ 8,000 ขาดอีก2อีก 1,900 1,900 1,900 อ่ะ 15M โอ้โหเหลือ700พอดีเป๊ะ กูร้านนี้ขายฮอทดอกไปอยากได้ปะ10,000 ดอกดูดิว่าครั้งนี้เราจะสุ่มฮิวได้ทั้งหมดกี่ตัวพี่ขอสักตัวหนึ่งพอใจเลยเอาตรงๆนะคือตั้งแต่ครั้งที่แล้วคือเราสุ่มไปประมาณ10,000 ดอกคือเราไม่ได้สักตัวเลยครั้งนี้10,000 ดอกอีกทีหนึ่งขอให้มันได้สักตัวหนึ่งนะกลับหน้าล็อบบี้ดีกว่า อ่ะในการ AFK ครั้งนี้นะพี่จะใช้แอปที่มีชื่อว่า UgPhone นะเพราะว่าพี่จะ AFK ทิ้งไว้ประมาณ1วันเลยทุกคน10,000 ดอกน่าจะใช้เวลาAFK ไปประมาณสัก10 ชั่วโมงมั้งเพราะว่าประมาณ 1,000 ดอกเนี่ยคือจะใช้เวลาสุ่มไปประมาณ1ชั่วโมง30นาทีทุกคนอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นพี่ขออนุญาตเข้าแอป UgPhone ก่อนแล้วกันนะไปมาเข้ามาในแอปนะถ้าสมมติทุกคนนะไม่มีในส่วนของ Cloud Phone ให้ทุกคนนะเลือกไปที่ซื้อก่อน แล้วก็เลือก2เวอร์ชันเลยมี UVP GVP แล้วก็ SVP พอทุกคนซื้อเสร็จแล้วนะทุกคนกดเข้าไปที่ Cloud Phone ได้เลยอ่ะกดเข้าไปเลยพอทุกคนเข้ามาแล้วปุ๊บทุกคนนะกดดาวน์โหลด Roblox กับ Auto Click ก่อนแล้วกันนะ Roblox ทุกคนนะกดไปที่ Game Center กดเข้าโหมด RPG นะทุกคนแล้วก็กดดาวน์โหลด Roblox ได้เลยส่วนAuto Click ก็คือกดเข้าที่ Tool Center เลื่อนลงมาปุ๊บนี่ Auto Click กดดาวน์โหลดได้เลยพอทุกคนกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บทุกคนนะกดเข้าที่ Auto Click ก่อน เราจะไปตั้งค่าก็ได้หรือว่าไม่ต้องตั้งค่าก็ได้ทุกคนแล้วก็เอา auto click ออกมา แล้วก็เข้าเกม Roblox ได้เลยอ่ะอย่าลืม login นะทุกคนที่เปลี่ยนสมุดเป็นHeal Hunter ดีไหม อ่ะ Lucky แล้วกัน สมุด Lucky ประมาณ5เล่มแล้วก็Heal Hunter ประมาณ3เล่มทุกคนแล้วก็ booster ส่วน potion Lucky มาประมาณนี้ AFK แบบยาวทุกคนดูดิว่า 10,000 ดอกเราจะได้ฮิวมาทั้งหมดกี่ตัวพี่ขอภาวนาให้ได้สักตัวหนึ่งแล้วกันนะดีพี่ AFK ทิ้งไว้ประมาณสัก30นาทีแล้วกันดูดิว่า จะได้มาสักตัวหนึ่งอ่ะ AFK ยาวทุกคนไป
I'm ready to let go. I'm ready to let go. But I just don't have the energy. Round and round we go in circles each day. I get so dizzy with you. When friends ask about us, you tell them we're great. After you scream at me that we're through. Tell me what's the use? You say I'm your ally when I'm your enemy. I got love for you, but I just don't have the energy. I'm ready to let go. What's there to hold on to? I'm ready to let go, but I just don't have the energy. I'm ready to let go. What's there to hold on to? I'm ready to let go, but I just don't have the energy. I'm ready to let go. I'm ready to let go.
ดูหน่อยซิว่าได้ฮิวมาไหม โอเคไม่ได้มาใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ทุกคนไป ผ่านมาแล้ว1วันดูจากเวลาข้างล่างได้ทุกคนคือเราเริ่มตอนประมาณ23ใช่ไหมคือตอนนี้เหลือแค่10ชั่วโมง เราใช้เวลาเปิดไปประมาณ13ชั่วโมงเรา พี่รู้สึกว่าเหมือนพี่ได้มา1ตัวแต่13ชั่วโมงนี้เราเปิดไป 10,000 ดอกไม่หมดทุกคนเหลือประมาณเท่าไหร่วะไปนึงเหลือประมาณกี่ดอกครับเหลือประมาณ 2,200 ดอกโอ้โห13ชั่วโมงเราเปิดไปไม่หมดเหรอเนี่ยคือตอนแรกพี่นึกว่าพี่จะ AFK ข้ามคืนปุ๊บมันจะได้มันจะหมดเลยไงแต่มันไม่หมดทุกคนแสดงว่าน่าใช้เวลาไปประมาณ1,000 ดอกนะน่าใช้เวลาไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงมั้งไหนๆก็ได้มา1ตัว 8,000 ดอกใช่ไหมที่เราสุ่มไปเราได้ฮิวมา1ตัว หลังจากที่พี่กลับไปดูในคลิปเก่าของพี่คือพี่รู้สึกว่ามันเพิ่มมาแค่ 3,000 ตัวภายใน3อาทิตย์คือครั้งก่อนที่พี่อ่านคลิปคือมันมีอยู่ประมาณ 180,000 80,000 ตัวใช่ไหมคือมันเพิ่มมาแค่ 3,000 ตัวทุกคน โอ้แต่ว่ามันก็ มันเพิ่มมาน้อยเกินไปไหม3,000 ตัวภายใน3อาทิตย์อะรู้สึกว่าเขาจะ nerf ไหม ไม่รู้อ่ะพี่รู้สึกอย่างนั้นอ่ะไหนๆเราก็ได้ฮิวมา1ตัวแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อเพิ่มอีกตัวนึงแล้วกันเพื่อเอาไปแจกเพิ่มแล้วกันนะแต่ว่าเราจะไม่ได้แจกในคลิปนี้แล้วคุณเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่อาจจะได้แจกฮิวน้อยงั้นเดี๋ยวเราไว้แจกอาทิตย์หน้าแล้วกันในส่วนของ2ตัวนี้ เจ้าฮิววิสาตัวนี้ราคา 40M น่าสนใจเงี้ยเดี๋ยวนะแต่อันนี้ตัวใหม่เหรอยังไม่เคยเห็นเลย bundle หรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง อ่ะ พี่ขอราคาแบบตรงเปี้ยได้ไหมราคาตรงเปี้ยโอ้โห45ราคายังไม่ถึงตัวเลย <laughs> ขออื่นก่อนแล้วกันตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่จะมีแผนเก็บ gem เพื่อไว้ซื้อเทคนิคเลยเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ครับ41มา41ก็ได้ แล้วก็ไอ้เจ้าพิซซ่าใช่ไหมเชฟมังกี้มาราคาเท่าไหร่อ่ะเชฟมังกี้ราคา 86M มีอยู่ 3,000 ตัว แสดงว่าสุ่มยากทุกคนแล้วไอ้เจ้าคัพเค้กล่ะมีอยู่ประมาณ83ตัวโอ้โห ว่าแล้วว่าทำไมพี่สุ่มไม่ได้ โอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือตั้งแต่อัปเดตมาประมาณ 4-5 วันเนี่ยคือพี่ AFK อยู่ในไออีเวนต์ไอโตเกียวตลอดเวลาเลยอะแล้วก็สุ่มว่าแล้วว่าทำไมสุ่มไม่ได้เลยมีอยู่83ตัวโอ้ราคาเกือบ1 billion <laughs> ราคาแรงมากเลยงั้นเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเจ้าเฮลิคอปเตอร์มันราคาตกยังอ่ะไปดังนะขอดูหน่อยสิเฮลิคอปเตอร์อ๋อ45ว่าแล้วว่าต้องตกนะขอดูหน่อยสิไหนราคาก็ตกแล้วขอดูหน่อย 50M ว้ายทำไมราคามันเกินเลยกันเนี้ยฮะรู้สึกว่าเหมือนพี่จะเจอฮิวอีกตัวหนึ่งแล้วที่อยู่ในอัปเดตนี้ทุกคนคือตอนนี้พี่เจอฮิวทั้งหมดประมาณ6ตัวเหลืออีก1ตัวที่พี่ยังไม่เจอเป็นเจ้าหนูป่ะทุกคนที่มันอยู่ในอัปเดตเนี่ยนะหรือว่าเขาจะมาเป็น bundle หรือเปล่าแบบซื้อของนอกเกมแล้วก็เข้ามาredeem ในเกมอะ47มา ขอดูตัวละครหน่อยซิไอ้น้องอันนี้อะไรประมูลแหละ โอเค exclusive โอ้ สวยทุกคนเอ๊ะเหมือนจะมี bug ปะเวลาหันหน้า สวยทุกคนอ่ะโอ้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ